พร้อมครับ
สามสอง
พร้อมครับ
อ่า
สบายใจแล้วนะ
เป็นไง
สบายใจแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวกัน
เรียกว่าเป็นการกลับมา
ทำไมเออ
ใช่ครับ
อืมในรอบกี่ปีอะคะ
ในรอบกี่ปีคะ
ในรอบกี่ปีเลยครับก็น่าจะประมาณสักสองปีได้นะ
อืม
สองปีได้แต่ว่านอกจากซิงเกิลนี้แล้วเนี่ยซิงเกิลนี้วันนี้ก็จะได้ฟังสตรีมมิ่งทุกช่องทาง
ค่ะ
แต่ว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยคือวันที่สิบหกมีนาคม
ค่ะ
อ่า
ค่ะพี่บี้
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนต้นเดือนมกราคมเนี่ยผมจะออกซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองเลย
โอ้
เออ
กลับมาทำเพลงเต็มตัวแล้ว
เป็นเพลงเต้นๆสนุกสนุกแบบที่คนคิดถึงกัน
เออ เออ
ต้องปัดฝุ่นเยอะ
ยังไหว
อะไรครับ
ไหมคะพี่บี้
เต้นแรงได้แต่เจ็บไขข้อหน่อย
เออ
เออแต่
อายุไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขแล้ว
คือ
อายุก็ก็แก่แล้วไงทำไมมีเฮ้ยพี่มีปัญหาอะไรปะเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยอย่าหาเรื่องค่ะ
เออ
แต่ว่าพี่บี้ก็ช่วงที่ผ่านมาก็พักไปเยอะเหมือนกันนะทำไมถึงกลับมาคะครั้งนี้
ก็เงินหมดอ่ะ
<laughs> ชัดๆเลยเหรอพี่
เออกลับมาหารายได้เนาะ
อะไรครับ
กลับมาหารายได้เนาะ
อะไรจำอะไรฮะ
กลับมาหารายได้
กลับมาหารายได้
กลับมาหารายได้หน่อยเราเล่นก็แฟนๆเขาคิดถึงแฟนๆเขาบ่นว่าหายไปนานแล้วนะคิดถึงเพลงเต้นๆอะไรเงี้ยช่วงนี้กระแสเต้นกำลังมาแรงก็เอากับเขาซะหน่อย
เออ อืม อ่า
อ่า
เออ
เหมือนได้ชาร์จแบตสองปี
ใช่ครับได้ชาร์จแบตสองปีตอนนี้กลับมาลืมท่าเต้นตัวเองไปเลย
อืม
เออ
เออ
แล้วลืมเนื้อเพลงตัวเองด้วยป่ะครับ
เนื้อเพลงก็ลืม
อืม
วันก่อนไปร้องเพลงขึ้นเพลงตัวเองไม่ถูก
อืม
แต่เนี้ยมาทบทวนแล้วทบทวนแล้วจำได้แล้ว
ที่หายไปยังมีแบบทัวร์คอนเสิร์ตไหมครับหรือว่าอยู่แต่วัด
น้อยครับที่หายไปก็รับงานแต่น้อยแต่ว่าหลังจากต้นปีหกสี่ที่ออกเพลงใหม่เนี่ยผมก็กลับมารับงานเหมือนเดิมแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเออ
อืมอ่า
เสาร์ที่ก็รับบ้างรับบ้างก็แล้วกันแหม
อืม
แล้วชีวิตเรายังใช้อยู่ที่นู่นป่ะครับที่วัดที่อุทัยหรือว่าตอนนี้มาที่กรุงเทพ
ครับ ก็อยู่อุทัยบ้างกรุงเทพบ้างสลับไปสลับมาครับ
อืมแต่ครั้งนี้คือกะว่ากลับมาเต็มตัวรับงานมากขึ้น
ครับผม
เหมือนเดิม
ครับ
กลับมาเต้นรอบนี้ต้องปัดฝุ่นเยอะไหมพี่บี้
เออ
กลับมาเต้นรอบนี้ปัดฝุ่นเยอะไหมก็พอสมควรเหมือนกัน
อืม
ซ้อมเต้นก็มีหืดจับนิดหน่อยครับผม
อ่ะ เออต้องมีเครื่องออกซิเจนไหมคะ
เครื่องออกซิเจนแหมคุณก็
มันมีความคิดถึงไหมครับพี่บี้
อะไรครับ
มันมีความคิดถึงไหม
ก็มีความคิดถึงเหมือนกันนะเรื่องของงานเพลงอะไรเงี้ย
อืม
นี่จริงๆผมก็เตรียมเพลงต่อกันเลยมีประมาณสักสามสี่เพลงต่อกันเป็นซีรีส์เลยก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ
อืม อ๋อ หายไปนานกลับมาอย่างนี้วงการเพลงมันเปลี่ยนไปไหมพี่บี
วงการเพลงก็เปลี่ยนไปเยอะนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เห็นดูใน YouTube อ่ะ
เออ
เพลงเขาออกกันทุกวันเลยนะ
เออ
เมื่อก่อนนี้ออกเขาเรียกว่าปีนึงเนี่ยมันจะมีไม่กี่เพลงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปีนึงเนี่ยโอ้โหปีนึงสามร้อยกว่าวันเพลงออกเป็นหมื่นอ่ะ
โอ้
เออแย่งกันออกอะไรครับ
เรานั่งนับเหรอฮะ เรานั่งนับเหรอฮะ
เราก็แหมก็อุปมาอุปไมย
อ๋อ
ครับ
มันมันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยน แนวเพลงของตัวเองหรือการ
อะไรไหมคะ
แนวเพลงของตัวเองผมไม่ปรับเปลี่ยนเลย
อืม
เป็นแนวเพลงที่ที่คนชื่นชอบแล้วก็คิดถึงแต่ว่าเรามาทำดนตรีให้มันเป็นในยุคของ สองพันยี่สิบ
อ่า
อ่ามันมันมากแล้วก็มาสนุกมากแล้วก็เป็นท่าเต้นที่ที่คนคิดถึงกัน
เอออันนี้ก็ถ้าอืม
การทำงานยุคนี้มันเปลี่ยนไปยังไงคะ
แต่การทำงานยุคนี้มันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเพราะว่า เพลงเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่า เมื่อก่อนเนี่ยปล่อยเพลงปุ๊บเนี่ยเพลงนั้นเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณนักสามสี่ห้าเดือนเลยนะกว่าเราจะรู้ว่ามันดังหรือไม่ดังเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ปล่อยเพลงปุ๊บภายในวันเดียวอ่ะรู้เลยว่าดังหรือเปล่าพรุ่งนี้เตรียมเพลงใหม่ได้เลย
เออ <laughs> ถ้าไม่ดังอะเหรอ
ก็ถ้าไม่ดังวันที่สองปล่อยเพลงใหม่เลย
เออแล้วเราคาดหวังไหมพี่บี้กลับมาความดังความ
อะไรครับ
เออกลับมา
ปังความอะไรเงี้ยเออ
จริงๆแล้วตอบรับความคิดถึงของแฟนๆมากกว่า
อืม
อืม
แฟนๆเขาบอกคิดถึงว่าเมื่อไหร่พี่บี้จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยมาทำเพลงให้หายคิดถึงกัน
อืม เออแต่พี่
เออ
อ่า
บี้ไม่ได้แบบยึดติดกับกระแสเราเมื่อก่อนเนาะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดเลยครับแต่มาแน่
อืม
อ่า
อ๋อเหรอมั่นใจเลย
มั่นใจ
เออ
เออ
ถ้าไม่มานะ
ก็กลับ
ก็กลับ
ก็ปล่อยเพลงปล่อยเพลงต่อไปได้เลยครับผม
นอกจากเพลงแล้วยังมีละครละครอะไรอีก
วงบัลลังก์อะค่ะพี่
อะไรครับละครละครยังไม่ได้รับครับผมตอนนี้ก็ปล่อย
ไหมครับที่เรารับนะ
เออ
งานเพลงไปก่อนจ้ะ
มันกดดันไหมคะ เพราะว่าเรามีชื่อว่าแบบบี้สุกฤษฎิ์การกลับมาคนก็ต้อง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่กดดันเพราะมาแน่
อ่า
กลับมาทวงบัลลังก์
อืม
คือมั่นใจ
กลับมาทวงบัลลังก์มั่นใจสุดๆว่ามาแน่ถ้าเกิดเพลงที่สองออกเร็วเมื่อไหร่แสดงว่ามันไม่มา
อ่า
อ่าก็แค่นั้น
อ่า
เออ
เออ
โหสี่ซ่าห้าเพลงเหมือนกันนะต่อกันนะว่าผมปล่อยเพลงซิงเกิลแรกคือตอนมกราคมใช่ไหม
เออเออ ค่ะ
แล้วกุมภาก็มาอีกเพลงพอมีนาคมก็คือเพลงเนี้ย เอ็มวี
อืม
เพลงเนี้ยไอชุดวันเนี้ยออกเพลงเข้าใจไม่ตรงกันที่ร้องกับพี่ต่ายเนี่ยสิบหกมีนาคมหลังจากนั้นเมษาปล่อยต่ออีก
อ่า เออ เออ
พฤษภาปล่อยต่ออีกเอาจนหมดแม็กเลยครับ
เออ
เราต้องเต้นเหมือน
เตรียมไว้กี่เพลงอะคะ
อะไรฮะ
เก็บไว้
เตรียมไหมก็โอ้โหน่าจะห้าเพลงหกเพลงได้นะ
เออทำเสร็จหมดแล้ว
อันนี้เป็น
ทำเสร็จเกือบหมดแล้วจ้ะ
อ่า ค่ะ
เราต้องเต้นเหมือนจิ้งจกเหมือนเดิมไหมครับ
เต้นเหมือนจิ้งจกไหมเอ้ย เต้นเหมือนจิ้งจกนั่นตั้งแต่เดอะสตาร์แล้วตอนนี้มันเท่แล้วมันเท่แล้ว
อ๋อ โอเค
คนอะไรนะโชว์ได้เหรอ
เออ
ได้
มามาสิ
ไม่ใช่โชว์เต้น
อ๋อโชว์เต้นเหรอเดี๋ยวไปดูนะต้นเดือนมกราคม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาจะมีท่าขายอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีได้เห็นอะไรอย่างจากนี้ไหม
มันแน่นอน เนี่ยท่าขายนี่มาจากผมเลยนะ
จ้ะ
สมัยก่อนนี่เป็นท่าหัวใจในตำนานนะ
อ่า
มีหลายแบบ
อ่า
คนจะคิดถึงท่าหัวใจกัน
จ้ะ
วันนี้ดูแล้วกันว่าซิงเกิลใหม่จะใช้อวัยวะส่วนใดทำหัวใจ
อ่า
อ๋อ ควงเลยเหรอ
ฮะ
ควงเลยเหรอ
อาจจะเป็นบ้านเอวก็ได้ใครจะไปรู้
อ่ะเรื่องหัวใจบ้างค่ะพี่บี้ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ หัวใจก็สบายสบายครับผมใช
เหรอ
่
กับใครคะ
ไม่ใช่สบายสบายอยู่กับตัวฉันคนเดียวนี่แหละ
อ๋อเหรอ
คือยัง
ใช่
โสดเหรอ
โสดเหรอคะ
โสด
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเห็นมีภาพ
อ้าวก็โสดทำไม
ค่ะ
ฮะ
เห็นมีภาพไปกินข้าวกับโม
โอ้ยกินข้าวด้วยกันเหรอ
เออ
นานแล้วภาพนานแล้วคุณเพิ่งมาถามคุณไม่ใช่คนโซเชียลนะเนี่ย
คุณไม่ออกงานไง
เพิ่งเจอ
อ๋อผมไม่ได้ออกงานแล้วผมขอโทษครับขอโทษ
อ่า
ก็ไปกินข้าวกันรู้สึกตอนนั้นเป็นวันเกิดของผมมั้งอ่าแล้วก็เพื่อนๆเขาก็จะเลี้ยงวันเกิดผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า อ่าก็แสดงว่ายังมีนัด hang out กันบ้างตามโอกาส
ก็ส่วนใหญ่เป็นโอกาสสำคัญสำคัญเช่นวันเกิดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยจ้า
เออทุกวันนี้ยังคุยกับน้องอยู่ไหมคะพี่
นานๆคุยกันทีนึงแต่ก็เป็นมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอ
เออ เออโอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตค่ะ